ครับผมสวัสดีครับวิดีโอตัวนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งาน ประกันมูลค่าสินค้าของทาง Shippop นะครับผมสำหรับลูกค้า Business นะครับหรือว่าลูกค้ารายสัปดาห์นะครับโดยผ่านเว็บ business dot shippop dot com นะครับส่วนขั้นตอนนะครับการใช้งานประกันมูลค่าสินค้านะครับจะทำยังไงกันบ้างก็สามารถทำตามผมนะครับภายในคลิปนี้นะฮะไปทีละขั้นตอนได้เลยนะครับส่วนขั้นตอนต่างๆนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับตามไปดูกันได้เลยนะครับ ครับผมเมื่อเข้ามาอยู่ในหน้าของ Shippop Business แล้วนะครับผมก็ในขั้นแรกเลยนะฮะก็ให้ลูกค้านะครับไปที่สร้างรายการส่งของได้เลยนะครับก็ไปที่รายการส่งของนะครับแล้วก็สร้างรายการได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ลูกค้าทำการกรอกข้อมูลนะครับของปลายทางผู้รับให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นที่อยู่เก่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ แล้วก็ไปที่แสดงข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นมานะฮะก็กรอกน้ำหนักแล้วก็ความกว้างความยาวความสูงของกล่องพัสดุให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนในยอดเก็บเงินนะครับของ ซี โอ ดี นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับไม่ได้เปิดใช้งาน ซี โอ ดี กับทาง Shippop ไว้นะครับผมทางเว็บนะครับก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาแจ้งเตือนลูกค้านะครับว่าไม่สามารถใช้งาน ซี โอ ดี ได้นะครับแต่หากลูกค้าท่านใดนะครับที่เปิดใช้งาน ซี โอ ดี กับทาง Shippop แล้วนะครับก็คือยอดเก็บเงินปลายทางนะครับก็สามารถกรอกลงไปได้เลยนะครับต่อไปมาที่ส่วนสำคัญของคลิปนี้ครับก็คือมูลค่าประกันสินค้านะครับกับทาง Shippop นะครับผมอันนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ลูกค้านะครับกรอกมูลค่าประกันสินค้านะครับตามราคาของพัสดุนะครับที่อยู่ในกล่องพัสดุที่เราทำการจัดส่งนะครับผมอย่างผมจะยกตัวอย่างเป็นใช้ประกันมูลค่าสินค้าจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับผมอันนี้แนะนำลูกค้านะครับว่าห้ามกรอกเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับหากลูกค้ากรอกเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับทาง Shippop Business นะครับจะขึ้นแจ้งเตือนมาว่า ห้ามกรอกเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งในราคา ห้าหมื่น บาทนี้นะครับจะอยู่ในเงื่อนไขของ Shippop นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นรายการอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ลูกค้านะครับได้ดูความแตกต่างนะครับระหว่างประกันมูลค่าสินค้าราคานี้นะครับแล้วก็ประกันมูลค่าสินค้าอีกราคาหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเป็นอีกท่านหนึ่งละกันนะครับ ก็กรอกน้ำหนักแล้วก็ความกว้างความยาวความสูงลงไปได้เลยนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทแล้วกันนะครับสำหรับปลายทางผู้รับที่สองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ลูกค้ากดบันทึกได้เลยนะครับครับผมก็จะมาในหน้าของการตรวจทานนะครับว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับตกหล่นลงไปหรือเปล่านะครับหากลูกค้ากรอกไม่ครบนะครับหรือว่ากรอกผิดสามารถแก้ไขปลายทางได้นะครับอันนี้เอาเป็นว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้ลูกค้ากดตกลงได้เลยนะครับก็จะมาในหน้าของการเลือกขนส่งนะครับที่ลูกค้าใช้บริการนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น ซี เจ Logistics นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้ลูกค้านะครับไปที่เลือกความคุ้มครองนะครับ ก็จะขึ้นเงื่อนไขการใช้บริการคุ้มครองพัสดุทิพยประกันภัยนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับอ่านรายละเอียดการใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ กด drop down มาทางด้านล่างก่อนนะครับผม มาตรงด้านล่างสุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการคุ้มครองทิพยประกันภัยนะครับ หลังจากนั้นกด ยืนยันได้เลยนะครับ เมื่อลูกค้ากรอกประกันมูลค่าสินค้านะครับ ระบบก็จะคำนวณนะครับ คิดค่าบริการคุ้มครองพัสดุนะครับ ต่อ หนึ่ง พัสดุนั้นนะครับ ที่ลูกค้าทำการจัดส่งนะครับ อย่างชิ้นนี้นะฮะสำหรับประกันมูลค่าสินค้าในชิ้นแรกนะครับ ที่ผมเลือกกรอกไปนะครับ ก็คือจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่ง Shippop นะครับจะคิดค่าบริการคุ้มครองพัสดุนะครับในจำนวน สิบ บาทนะครับ ส่วนในราคา ห้าพัน บาทนะครับของปลายทางที่สองนะครับ Shippop ก็จะคิดค่าบริการจำนวน หนึ่ง บาทนะครับผมซึ่งลูกค้านะครับสามารถกดยกเลิกการคุ้มครองของพัสดุชิ้นนั้นได้นะครับ หากลูกค้าไม่ต้องการใช้งานอีกต่อไปนะครับ ก็กดยกเลิกได้นะครับ เมื่อกดยกเลิกแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการคิดค่าบริการสำหรับการคุ้มครองพัสดุนะครับ หรือว่าจะกดยกเลิกทั้งคู่ก็ได้นะครับ แล้วเลือกบริการเสริมใหม่ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะคิดค่าบริการมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ลูกค้าก็กดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็กด drop down เช่นเดิม แล้วก็กดยืนยันนะครับ อย่างพัสดุชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นในจำนวนราคา สิบ บาท ผมก็จะกดยืนยันไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองยกเลิกสำหรับหนึ่งรายการนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ประกันมูลค่าสินค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าดูความแตกต่างนะครับผม อย่าลืมนะครับเมื่อลูกค้ากดยกเลิกนะครับ หรือกดเลือกบริการเสริมใหม่นะครับ อย่าลืมไปที่หน้าหัวข้อของพัสดุชิ้นนั้นนะครับ เพื่อเลือกการสร้างรายการนะครับ อันนี้ผมจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะสร้าง สอง รายการนะครับ หลังจากนั้นก็กดสร้างรายการได้เลยนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการยกเลิกการทำรายการส่งพัสดุนะครับ ให้ลูกค้านะครับทำการยกเลิกก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของวันนั้นนะครับที่ลูกค้าทำการจัดส่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ทำรายการเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งพัสดุนะครับ หรือว่าประกันมูลค่าสินค้านะครับ หากต้องการยกเลิกนะครับ ลูกค้าสามารถแจ้งทาง ไลน์ แอท Shippop ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้ลูกค้านะครับทำการพิมพ์ใบจัดสินค้านะครับเข้าไปที่หน้าพิมพ์ใบจัดสินค้าได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับว่าให้ลูกค้านะครับต้องปริ้นทุกครั้งนะครับ เมื่อเปิดใช้งานประกันมูลค่าสินค้านะครับกับทาง Shippop นะครับผมเมื่อลูกค้านะครับไปถึงขนส่งนะครับ หรือว่าให้ขนส่งที่ลูกค้าใช้งานนะครับ มารับหน้าบ้านนะครับ ก็ให้ลูกค้าทำการเซ็นนะครับ ทั้งผู้ส่งสินค้านะครับ ก็คือชื่อลูกค้าเองนะครับ แล้วก็ผู้รับสินค้าก็คือขนส่งนะครับ ที่ทำการรับพัสดุจากทางลูกค้านะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็เก็บใบจัดส่งสินค้านี้ไว้กับตัวเองนะครับ เพื่อเกิดในกรณีที่สินค้านะครับเสียหายลูกค้าก็จะเก็บใบนี้ไว้นะครับ เพื่อเรียกความคุ้มครองได้นะครับอ่าอันนี้ผมก็จะทำการปิดไปนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ลูกค้าก็สามารถพิมพ์ใบป่าหน้าได้ปกติเลยนะครับ ก็ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการจัดส่งได้เลยนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการยกตัวอย่างสำหรับการสร้างรายการจากไฟล์นะครับ ก็จะมาที่สร้างรายการจากไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลูกค้าก็สามารถกดดาวน์โหลดตัวอย่างไฟล์ได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วลูกค้าก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับที่ลูกค้าต้องการจะจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับผม เช่นกันนะครับสำหรับประกันมูลค่าสินค้านะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าพัสดุชิ้นไหนนะครับที่ลูกค้าจะไม่เปิดใช้งานประกันมูลค่าสินค้านะครับ อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็จะใช้เป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าดูนะครับก็จะกดปิดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาที่ต้นทางของผู้จัดส่งนะครับหากลูกค้าใช้ต้นทางของผู้จัดส่งเป็นต้นทางที่ลูกค้าใช้อยู่แล้วนะครับก็มาที่อัปโหลดไฟล์ได้เลยนะครับ ก็กดเลือกไฟล์ได้เลยนะครับผมก็จะกดเอาตัวอย่างไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับลงมานะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะยกตัวอย่างเป็น อาร์ อี เอ็ม เอส นะครับของ Thai Post นะครับผม หลังจากนั้นก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับก็ต้องให้ลูกค้านะครับตรวจทานข้อมูลนะครับของต้นทางแล้วก็ปลายทางของผู้รับให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็กดเลือกใช้บริการของ อี เอ็ม เอส นะครับของ Thai Post นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าไปที่เลือกความคุ้มครองนะครับก็จะมีประกันมูลค่าสินค้านะครับของพัสดุที่ลูกค้าเปิดใช้งานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเช่นกันนะครับก็สามารถกดยกเลิกได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกบริการเสริมก็ได้นะครับ ก็จะมีประกันมูลค่าสินค้ามาให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานนะครับก็กดเลือกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับหลังจากนั้นกดยืนยันได้เลยนะครับเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ทำการพิมพ์ใบจัดส่งของได้เลยนะครับ ทีนี้นะฮะก็จะมีอีกสองหน้านะครับที่ผมจะทำการแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานประกันมูลค่าสินค้ากับทาง Shippop นะครับผม อันนี้ก็จะไปที่รายงานคุ้มครองพัสดุนะครับก็ไปที่รายงานทางบัญชีนะครับผมลงไปทางด้านล่างสุดนะครับที่ขึ้นว่ารายงานความคุ้มครองพัสดุนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะขึ้นหน้ารายการนะครับที่ลูกค้าทำการสร้างไว้นะครับเช่นกันครับผมก็ลูกค้าสามารถเลือกวันที่นะครับเลือกช่วงเวลานะครับที่ลูกค้านะครับทำการจัดส่งในวันนั้นๆได้นะครับผมในเดือนนั้นได้นะครับรวมถึงสามารถเสิร์ชหานะครับพัสดุนะครับจากเลข tracking ได้นะครับผมรวมถึงความคุ้มครองนะครับก็เลือกได้ว่าเป็น Shippop ประกันภัยหรือว่าประกันของไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับผมต่อไปในแถบของสถานะก็สามารถคัดกรองได้เช่นกันนะครับว่าเลือกดูเฉพาะพัสดุที่ส่งสำเร็จแล้วหรือว่ารออนุมัติหรือว่าระบบผิดพลาดได้นะครับรวมถึงสามารถส่งออกไฟล์ Excel นะครับเพื่อทำการดู report ได้นะครับหรือว่าปริ้นมาเป็นรายการที่ลูกค้าทำการส่งในวันนั้นๆได้นะครับต่อไปนะครับผมจะอธิบายในส่วนของสถานะนะครับดูรายการได้เลยนะครับในส่วนของสำเร็จแล้วนะฮะจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็รออนุมัตินะครับรวมถึงระบบผิดพลาดนะครับแล้วก็พัสดุชิ้นไหนที่ทำการยกเลิกนะครับอันนี้ให้ลูกค้าอ่านตามเงื่อนไขนะครับที่เราทำการขึ้นไว้ให้ลูกค้าได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะทำการปิดไปนะครับรวมถึงลูกค้าสามารถเช็คเลข tracking พัสดุได้นะครับว่าพัสดุชิ้นนั้นนะครับถึงไหนแล้วนะครับเมื่อเช็คเข้ามาแล้วก็ทำการปิดไปได้เลยนะครับรวมถึงรหัสรายการนะครับก็สามารถคลิกดูได้เช่นกันนะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่ลูกค้าทำการสร้างรายการไว้นะครับผมอันนี้ผมก็จะทำการปิดไปนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับของเนื้อหาภายในคลิปนี้นะครับก็คือรายงานค้างชำระนะครับก็เช่นกันนะฮะลูกค้ามาที่รายงานทางบัญชีนะครับแล้วก็มาที่รายการค้างชำระนะครับเมื่อคลิกเข้าไปนะครับผมก็จะขึ้นรายการค้างชำระนะครับที่ลูกค้ายังไม่ได้ทำการชำระนะครับผมโดยวิธีการชำระเงินนะครับกับทาง Shippop นะครับก็ให้ลูกค้านะครับไปที่แจ้งชำระเงินได้เลยนะครับหากลูกค้านะครับทำการชำระเงินแล้วนะครับก็ให้ลูกค้านะครับนำใบเสร็จรับเงินที่ลูกค้าทำการชำระนะครับแล้วก็นำมาแนบภายใน Shippop Business นะครับก็ทำการเลือกไฟล์นะครับหลังจากนั้นนะฮะก็แนบลงไปได้เลยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานการชำระเงินกับ Shippop Business นะครับเมื่อลูกค้าทำการแนบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็กดแจ้งชำระเงินได้เลยนะครับแต่ในส่วนนี้ผมไม่ได้ทำการใส่ไปนะครับอันนี้ผมก็จะทำการปิดไปนะครับ ท่านี้ไม่นานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหานะครับการใช้งานนะครับสำหรับประกันมูลค่าสินค้านะครับของ Shippop นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับดูไม่ทันนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูเนื้อหาภายในคลิปนี้ได้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาทาง Shippop ได้นะครับผมสำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ